สบายดีสบายดีพี่น้องเอฟซีทางฟังไทยและฟังลาพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องโอ้ห่างทางแปลว่ัฒาสติกสกีมัสโโยสซกันอยู่ในสองคนนี้นะจังเดียวก็หายสบายดีพี่น้องเพิ่งไหนยากเแค่ไหนยากเฮ็ดไหนแล้วก็อยากยุ่งอ่ะก็ผีบ้าเนี่ยเพโตเซาสาวเมื่อพี่น้องบรรยากาศเต็มคือมาทั้งล่างกับน้องหน้าอ่อนท้าสวีดีพี่น้องออ่นจะไปสืบกุ้งเนาะขี้มาวังขี้มาวะ ว่าลืมซื้อคี่มาตรงเหี้ยของทางทางทางผ่านมาเลยแต่ว่าลืมซื้อเนาะนี่บรรยากาศบรรยากาศไ,ไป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 ขาสอดีมินนะใส่สุดนี้ไปเลยเนาะการเปลี่ยนมาเลยจังเปลี่ยนบาทเดียวมาขี่รถมาเลยเพราะว่าลืมอันลืมลืมลมาสือซื้ออันพร้อมเหตุกินกันเลยว่ามาส่สวนมาส่วนสอดีม,มันไปสีดำเนาะน้องน,น้องน้ำ น้องน้ำน่ะบาเจะาดีมเต <c oughs> ็มไปด้วยขี้ตมได้ยินจริงเสาวอิงหายอีกแล้วพี่น้องสองกันอยู่สองคนชุ่วเพนน่ะกับสาวขีมน่ะพี่น้องแบ่งหลัก

ทางพี่น in like ้องฝนกับตกพี่น้องเอ้ยออกท่านหลักวิบานจ๊ะพี่จะรับก่อนเพป็นมะป้าทุนทางอุ้ยหยาพี่น้องนิ่มหยาพี่เกาะหยาที่หยาที่ตะปูอะเม่นบอกป้าพี่น้องแพ้เขาตั้งแต่ทางเขาบ้าน เรากลันวนนักข้อ เยซะมือ,ต,มอ,มอตัวตัวชุดใหม่ๆอันนั้นได้สินะเดียวเออเยบซฟนี่จะตองมากมาปะมืออ้อนหม,มักนดัด,ดก้นมี่อ้อนมักซับฝันลยออนแ่ห้อยแขงเลยเถะอ้อนหอยแขงจะแสรหิบ้มี่ห้อยแข็งหา อ่นนนอ,อนซิคุน้องอ่อนซิคุฮะเอ้าจะเข้ามาคนซื้อเนาะกะเอาจะโกลกันเลยเอาจะโกลดส์สน,นะมีแต่ตัวใหญ่ Một mắng chuẩn chuẩn cùng chuẩn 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 chuẩn

น้องตอนนี้ออนก็มาหัวเย็นเรียบร้อยนอนแล้วก็ได้กุ้งมาโลหนึ่งพี่น้องนี่อะเจ็ดสิบพัน 40, กีบเนาะกับประมาณหอยหนึ่งสามสิบประมาณสองร้อยสองร้อยปลายแล้วพี่น้องประมาณสองร้อยสี่สิบห้าสิบบาทเนี่ยประมาณแล้วพี่น้องหอนสิมาพัดเนาะวนพอยาโอน่ะ่ออน,ะอน,นอกอกนะเมื่อหนาวันนี้นะสงสัยเหมือนเป็นสีนอนนานเพราะว่าค้นเครืองไปเตรียมสีได้ดำหน้าแล้วพี่น้องตกลแล้ว อันกระซิบกงกินเนาะงเรากระซิแบงไว้เหม่อเนาะแต่เป็นเขามาเนาะพี่น้องเขาครัวคนเดียวสายเดียวเหมือนเดิมหลังจากเลิกมาตรงียกางประมาณนี้ละจ้าพี่น้องอย่าหกหกในเดิมมึงเลเนี่ยตีนังวันหลายเกินเซ็ตเซ็ตเซ็ตอ้าวปวดเจ็อู้หูหงุนหมุนวันน้ากับป๋อคนนี่เอาไปกิน ผัดกระเพราผัดกะเพรากุ้งด้บบิพี่น้องไปโเรียนพานเอสซีไปเบิรงเรียนดูร้ายเอสซีสีเหลืองเลยมาเขาคัวนั่งนี่เนาะเปลี่ยนบรรยากาศเนาะมันเสาร์มันตีบออกกับสภาพไปเปลี่ยนบรรยากาศอีพี่น้องดำหน้าจ้าสังทิดดังดังกุ้งเนี่ยก็ถือว่าสดดีเลยพี่น้อง

น้องก็ไล่เตยดับไลดีดีเนะอ่อนไม่ตามาหง่ายุดก็จะตามเลยผัดกุ้งนี่ผัดกุ้งผัดกุ้งเขาแรยนะถ่ายเอฟซีมาขอบวกเดีเอาไปพาไปเิีงนดูไลเอฟซีศีเีย เป็นบรรยาากศตาดอันนี้ไ <c ười> มน่นอาานเลยนาะหนอนกับอันปลายหัวมันเล็มๆเนาะมันจะทิ้งสั้นบาดอันวะให้เราปอกกับปอกนี้หัวแล้วปอกตัวนี้เลยพัดเลยเนาะ ก็เงะปอบก็ตัวกับอวกมาเบ้าว่าสิเปลี่ยนเคยก็ไปเปลี่ยนยันแล้วมื่ออื่นอเออื่นมื่อนี้แหล่งเกษตรอะไรพี่น้องเกลื้ยงตัวนี้ประกอบเอื่อเปลี่ยนใส่เสือซ่านุ่มเนาะอันนี้เป็นเสืออันประจำภาคพิซซ่าเนาะป็นเสือภาคพิซซ่าทเนาะของสาขาไอทีมันสีแบบมันมีต้องเหยี่ยเนาะมัมีน้งเหยี่ยมันแบบมีตัดเนีิฟ เนี้ยแล้วก็มีไอทีบันซี่บันซี่แล้วก็กรุงแจงกรุงแจงแล้วากา็อาหารการร้องแหมเนาะประมาณเสือมันก็สีแตกต่างกันไปเนาะเสือไฟฟ้ามันสีคล้ายกับเสืออ่อนนะแต่ว่ามันสีมีแขบมีเขียบเลื้อยตงน,นี่เด็กพี่น้องของอ่อนมันสีมีแต่เข่งนี่เนาะมีแต่คอเด็กพี่น้องโอเคงามดี บ้างจากอ่อนปั๊บนี่มันตัปลายหัวละกระนอดตั้งพี่น้องนี่มันเลยปอกกนเลยจ้ะโอ้ห้าเน้าเสกเจอกันเด้อเอาเปแล้วเป็นยังมะม่วงนะปอกนี้เลยพี่น้องเพิ่มกำลังก่อนลงหน้า ตรงนี้มีแต่หิไ้ไดังเยเนี่ยนองเนี่ยเขมเทียมไปองแบไปเดินหน้ากบาเทียมเบิด สิบสีส่ก็พ่อกระเถิดนี่ยเงี่ยองเอ้ยเอืเอนคอยซื้อมาบัดเดียวเอือนกระสิบเดินเข้าตลาดเด้กพี่น้องเพราะว่าสิบสีเครื่องมาไหว้วันเพราะวันเสาร์น่ะเขาเจ้าสี่มาลูกกาดพี่น้องเขาจับซื้อเครื่องแไบปไ,ปไ,ปไ,ปไปคุ้งกินเขาจ้าเด็กพี่น้องเพราะเราเห็นออกกระสิบไปตลาดเลยเนาะสิบประมาณนเนาะเนี่ยขี้ขี้หนูจ้าผัดกะเพรากุ้งเด้อเนี่ย เดอบแล้วพี่น้องคือเสิเบื่ดวนี่นก็ไปลงลิ้นีหก็ยุ่งเาพี่น้องเ้ยกสิยามลงิ้กเจอดน้องตักุ้งนี่นะกเพชรนี่แหละโอ้สตบบิ๊กะค่อย ออนลั่งเรียบร้อยแล้วก็มีผักกระเพราแล้ก็มีตำมะพริกใส่กับอันหเอ้ยแมนท์โฮมก็แล้วอยู่บหัวหัวผู้พิเศษนี่เนาะนี่เน้องยอดไข่ดาวก็อยากใส่ยิ่งมันอยากไข่ดาวโอ้ยแต่เนสาซ่าเน่าซ่าแตกแล้ว you Không bao Không Mẹ phải làm cái miếng ta nữa đâu โมาูยมานี้ลูกโยวนี้โยมันนี้ากมกนอปงไปีนะมอนี่ค่อยมีเบระวัติเพ่นเลยบระหยักจับมันแบบมันสดเลยพี่น้ะงมือนหมืนงาวเลย มีตัวจักรยานไมน่าดงดดดดูช <Wing> ิ้งานบอเะนี่ใบกะพราลปเลยนียขอปักเนาะ ด้วยเม,ม,มนมู h ันบบน,น,นี้พัดกับกุ้งพับ้าเบยพัดก้ากุงนะุ้ยปตีนค่ะพี่น้องมันเป็นพัดหรือนเ,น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 ,เนแกงเนาะข้นขึอนนี่มากแบบเอาน้ามันละดเขาพี่น้องก็เลยส่น้มันลา,านยซะแล้วก็มีไข่าดาวน้อออนทีไข่าดาวจะเป็นดาวหรือเล่าเป็นดาวเลยนะไข่มุนๆอันนี้ออนเห็ดแห้เศ้ายิ่งเห็ดแบบโปเพพี่น้องข๋วมเนแต่พักเทียม ใบกะเพราหน่อยหนึ่งเนาะอันนี้เพดอันนี้แต่ว่ามันมันแดงน้ำัวกลุ่งไวพี่เนาะเอตอตามาได้พี่น้องก,กินข้าวเด้อ emui pháo nhiệt đây sẽ cần phun. cái nào? à? ăn <laughs> được. ăn ăn được. ăn được. ăn là ăn không? Không, được. À? <laughs> là bản năm, bản năm ăn được. được. ăn เนาะผมก็บอกว่าสิานาทีเป็นชั่วโมงนึงแล้วันซายู่เป็นไดเด้อเหันคขำยมีอยู่เนาะ xè, yeah. nhìn yeah. nhu ngạc đi cái gì mà, xè là nhung bò, xuất nhu cho luôn, xuất dọa, xuất dọa. Uhm. <laughs> mít bó, mít này, thà ừ. hả, ui yeah. yeah. ừ. ừ. là bò aloi, aloi xuất cho no, nó no, lên bảo bò, còn cho biết kinh những món nào เนี่ยนี่เ okay. น yeah. ีตาลูอเสร็จปเก็บนี่อเกแมาเจาอาดีอดีฮากเนาแกใช้แกขาแกทายแกเรืองหมนสิลุกา มอ่งๆเดี๋ยวมึ่งๆเฮ้ยมันนั่นทางสิเคยไปท่าเหตุการณ์ไปบ่ได้น้ำท่วมเลยน้ำหัวเัินมาลายเนี่ยไปลำบากเลยไปบ่ได้ก็เลยโขลกเลยท่าหน้าๆเลยเลี้ยวเก็บช้อนเดี่ยวับหวย่างนพ้นตรงน้ำมาแล้วไปบ่อได้น้ำยาน้ำมันคือไปเมื่อ Ba bay bụng chắc, ngắn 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 nó ngắn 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 có ngắn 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 เาเอาหัเงินีหรอกน้เลยแมนี่เข้าๆนีนะเข้าสุดต่อเปียนออนไลน์จะจะวเงีนโมอแบ่มอหอน้มี่น้อเป็นวิไส้ไรก็ได้ใ่วะนันสินียมันเป็นหองเียนก็ต้นน่ะเอกต้นเลยหมพอบอกโาหเลยเอกต้นหลักปะหลักี ใช่มบานเราเองจนาะแบบเพิ่นพักประมาณี่บอกว่าปีหนึงก็ปีสองน่ะหายสิบตัวกันยังเอาได้หายปีสามปีสี่แล้วนีเงะพี่น้องอนี่สิจเฮียหนอยเี่ยบุนเนาะต้องถายคนแจงกันทนนึงยิรอแล้วพี่น้องคลิปมืี้ก็มีสนี้แล้วพี่น้องมาเลิกมาต้องเฮียงกัมาหาเหตุกินอยู่นเฮือนแล้วพี่น้อง คลิปนี้อ้อนกับฟาว่าตอนนี้เด้อธรมักก็อย่าลืมก,กดไลค์กดแชร์ไปกันลลงใจอให้กับพี่น้องไว้พอกันไหมคลิปหนาจ้าบ๊ายบายอู้แต่พายสังเกตาพวกหมอนในสีสันเด้อตาผมบ๊ายบายไปแล้วพี่น้อง